สวัสดีครับ วันนี้เรามา ย้อนรำลึกถึงท่านอาจารย์นะครับผม คาซุกิ ทาคาฮาชินะครับ ผู้แต่งนะครับผมและผู้รังสรรค์นะครับผม Yu Gi Oh! Duel Monster กันนะครับ จำได้ไหมครับก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเรื่องตัวต่อปริศนาพันปีไปแล้วใช่ไหมแล้วผมก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ พร้อม คลิปชุบทองด้วยเนาะนะครับ อันสวยสดงดงามเนี่ยครับ ก็ ในตอนต่อมาเนี่ย เขามีขายครับผมอีกกล่องนึงนะครับ ที่เรียกว่า Sarcophagus หรือว่ากล่องเก็บตัวต่อปริศนาพันปีนะครับผม นั่นเดี๋ยวผมให้ดูรูปแบบนะ นี่ครับ มันจะเป็นกล่องแบบนี้ครับ นี่กล่องแบบนี้ Gold Sarcophagus นะครับผม สำหรับ Ultimagear Millennium Puzzle นะครับ ก็คือเป็นกล่องนะครับผม เก็บตัวต่อปริศนาพันปีที่ต่อมาแล้วจะได้รูปนี้นั่นเอง ก็คือได้รูปทางขวาเนี้ยนะครับผมตามรูปนี้เนาะ คราวเนี้ยไอ้ครั้นที่ผมจะ มา แกะแล้วก็ใส่กล่องก็คงไม่ดี ผมก็เลยไปซื้อนะครับ ตัวต่อปริศนาพันปีมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ซื้อตัวนี้มาครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารูปร่างเป็นยังไงครับผมไปชมกันเลย ตัวต่อนะครับผมกล่องตัวต่อปริศนาพันปีก็เป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับจริงมันเป็น layer หกชิ้นง่ายๆนะแล้วผมก็พ่นดำแล้วก็เคลือบทองนะครับผม ก็สีสวยสดงดงามนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ ก็ในกล่องไม่มีอะไรฮะโล่งๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาตัวต่อปริศนาพันปีนะครับ ที่ผมเนี่ยได้ทำการซื้อมาอีกชุดหนึ่งเอามาใส่นะครับผมเดี๋ยวเราไป หยิบมาแป๊บนึงครับ มาหยิบมาแล้ว โอเคเราก็จะมาใส่ทีละชิ้นเนาะนะครับผม ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบสามชิ้นนะครับผมมาเคลือบทองไว้หมดแล้วก็เสียเวลาพ่นทองทุกด้านนะครับผมให้สวยงามด้วยนะครับแล้วก็เอามาเก็บ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเอาเก็บไปลงแน่เลย สามสิบ สามเอ็ด สามสิบสองนะครับผมและชิ้นสุดท้ายคือชิ้นนี้ครับสามสิบสาม ก็โจนุจิขโมยไปเนาะก็เลยต่อไม่สำเร็จใช่ไหมครับผม อ่าก็สามารถที่จะเก็บลงไปสามสิบสามชิ้นนี้ได้ถ้าจัดดีๆก็จะเก็บลงพอดีนะอันนี้ผมยังไม่ได้จัดนะมันก็จะรกๆหน่อยนะครับจริงๆต้องเอาอันนี้ลงก่อนให้มันวางได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ปิดฝาได้ด้วยนะปิดฝาสนิทพอดีสวยงามเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดแป๊บนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะ มาดูว่าปิดฝายังไงครับ โอเคครับก็จัดแล้วครับผมเอาตัว ชิ้นส่วนที่ใหญ่ไปข้างล่างแล้วก็ไว้ข้างบนนะครับผมก็อันนี้อยู่ข้างบนพอดีแล้วก็ปิดฝาครับผมนี่ปิดฝาจะปิดพอดีอย่างนี้นะครับตัวพวกนี้ผมก็จริงๆผมต้องเก็บให้สวยนะแต่ผมไม่ได้เก็บให้สวยนะก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ ก็ตัวต่อไปสามพันปีนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นลายอียิปต์โบราณนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนกัน นะครับผม ก็เรียกว่ากล่องสวยสดงดงามนะครับ ด้านท้ายก็พ่นสีหมดแล้วนะ แต่อาจจะไม่สวยนิดนึงนะครับผมเพราะผมวางแบบนี่ก็พ่นพ่นปิดได้อีกรอบนึงแหละ ให้มันแบบ เรียบเนียนนะครับผม อันนี้อาจจะแบบมีรอยด่างๆนิดหน่อยนะครับผม แต่ไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ข้างใต้เนาะ โอเค นี่ก็คือความทรงจำนะครับผมที่เราได้ ตามเก็บมานะครับ นี่ถ้าวางแบบนี้ก็จะสวยมากเนอะใช่ไหมครับ เพราะว่ามีทั้ง ตัวต่อปริศนาพันปีนะครับผมในกล่อง นะครับ แล้วก็ตัวที่ห้อยคอนะครับผม แล้วก็ข้างในยังมีชิ้นส่วนอีกนะครับ สวยงามมากๆ เรียกว่าเนี่ยแหละครับ การเติมเต็มนะครับผมความทรงจำในวัยเด็กของผม ให้สมบูรณ์นะครับ และเป็นการขอบคุณนะครับ ที่อาจารย์ได้รังสรรค์การ์ตูนสนุกๆแบบนี้มา แล้วก็ทำให้ผมเนี่ย ได้ เติมเต็มความรู้สึกในวัยเด็ก กับเกมการ์ดนะครับ ที่สนุกมากๆเกมหนึ่งนะครับผม เป็นเกมที่อนาคตน่าจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ผมเชื่อว่าการ์ตูนนี้ยังไม่มีวันตายยังไปต่อได้อีกไกลนะครับผม ก็ทั้งขอบคุณแล้วก็ขอให้อาจารย์ไปสู่ภพภูมิที่ดีมาณที่นี้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ